ชวบชวบสวัสดีครับ มาพบกับสาระน่ารู้กับ Guru Zoo Vet วันนี้ เก้งสีขาวทำไมถึงเรียกเก้งเผือก มีใครรู้จักไหมนะ
เอ่อ ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่ค่ะ ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
อืม ไม่ครับ
เออไม่รู้จักค่ะ รู้จักครับ
รู้จักครับ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ไม่ รู้จักค่ะ แต่ไม่เคยเห็น
จักไหมเก้งเผือก
ค่ะ เก้งสีขาว
ชวบชวบ เก้งสีขาว ที่เขาเรียกกันว่าเก้งเผือกมันเป็นยังไงกันนะ เรามีผู้รู้ช่วยคลายข้อสงสัยไปพบกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมารู้จักกับเจ้าเก้งตัวน้อยแสนน่ารักกันก่อนนะครับ ว่าแต่ เอ๊ะ ทำไมมีทั้งขนสีขาว ขนสีน้ำตาลกันนะ
เก้งเนี่ย จริงๆแล้วเป็นกวางชนิดหนึ่งที่พบได้ในในประเทศไทยนะครับเป็นหนึ่งในกวางหกชนิดที่พบได้ในประเทศไทยทั้งในในในธรรมชาติเลยนะครับเป็นสัตว์กีบคู่หากินในธรรมชาติด้วย กินหญ้าเป็นหลักนะครับแล้วก็กินผลไม้บ้างเป็นบางครั้งถ้าถ้าเขาสามารถหาเจอได้ในธรรมชาติเนาะ
เก้งเผือกคืออะไรครับ
จริงๆแล้วนะครับเก้งเผือกเนี่ยก็คือ เก้งธรรมดา แต่มีความผิดปกติของตัว เม็ดสี ที่ผิวหนังแล้วก็ดวงตาจะเห็นว่า ถ้าธรรมดาปกติเนี่ยตัวเก้งธรรมดาเนี่ยครับจะเป็นเห็นผิวเป็นสี น้ำตาลหรือสีส้ม แล้วก็มีดวงตาออกที่ออกเป็นสีดำแต่ถ้าเป็นเก้งเผือกเนี่ยเราจะเห็นเป็น ผิวสีขาวหรือว่าเป็นขนสีขาวนั่นเองแล้วก็มีดวงตาเป็นสีแดงนะครับ
เก้งเผือกเกิดขึ้นได้อย่างไร
จริงๆแล้วเนี่ยเก้งเผือกเกิดได้จากการส่งต่อ ทางพันธุกรรมในเรื่องของ ของยีนที่ทำให้เกิดความผิดปกติของเม็ดสีนั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์จริงๆแล้วนะครับการเกิด การเกิดเก้งเผือกขึ้นได้เนี่ยนะมันเกิดได้ทั้งสองกรณีก็คือ อ่าพ่อแม่เป็นเป็นเก้งสีแดงธรรมดา ซึ่งซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยที่จะเกิดได้นะครับ อาจจะน้อยมากเพราะว่าต้องเกิดขึ้นจากการที่มียีนด้อยในทั้งทั้งพ่อและทั้งแม่นะครับ ซึ่งซึ่งทำให้เกิดเก้งเผือกได้แต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยส่วนถ้าเกิดจากการที่เป็นเก้งเผือกตัวพ่อผสมกับเก้งเผือกตัวแม่เนี่ย แบบนี้เนี่ย จะทำให้เกิดเก้งเผือกได้ค่อนข้างสูงเลยครับบางทีอาจจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป
เก้งเผือกในธรรมชาติพบได้ง่ายไหมครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับโอกาสในการพบเก้งเผือกในธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วพูดได้เลยว่าน้อยมากเพราะว่า จริง เก้งเก้งในธรรมชาตินะครับ จะส่วนใหญ่จะเป็นเก้งเก้งแดงเนาะ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะมียีนในยีนเผือกในธรรมชาติในตัวของเขาเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยแล้ว หนึ่งตัวมีหนึ่งมีน้อยอีกหนึ่งตัวมีน้อยโอกาสที่จะมาเจอกันเนี่ย มันจะยิ่งน้อยเข้าไปอีกซึ่งทำให้ว่าโอกาสพบเก้งเผือกในธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างจะน้อยจริงๆเลยครับ
แล้วเก้งเผือกสามารถอาศัยอยู่ในธรรมชาติได้หรือไม่
ก็ด้วยการที่ ความที่เป็นเผือกนะครับ ทำให้ มีความอ่อนไหวต่อแสงแดด ซึ่ง เขาสามารถอยู่ในธรรมชาติได้ไหมอยู่ได้ครับแต่ว่าต้องอยู่ในบริเวณที่ค่อนข้างจะร่มกว่าเก้งปกติเนาะเพราะถ้าเก้งปกติเนี่ยเราจะเห็นได้ตามทุ่งตามทุ่งหญ้าทุ่งทั่วไปแต่ถ้าเป็นเก้งเผือกเนี่ยเขาจะอยู่ในตามทุ่งหญ้าได้ ไม่นานมากเขาจำเป็นต้องไปหลบแดดเพื่อ ป้องกันการโดนแสง ยู วี ทำร้ายตัวผิวของเขาเองนะครับ
แล้วเจ้าเก้งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในธรรมชาติอย่างไร
ก็เก้งนะครับในธรรมชาติเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์กินพืชนะครับสัตว์กินพืชในธรรมชาติประโยชน์ของเขาก็คือช่วยกินพืชในบางชนิดที่มีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะจนเกินไปและก็ช่วย ในการเพาะขยายพืชบางชนิดที่ใกล้จะสูญพันธุ์ก็ได้นะครับด้วยการ กินเข้าไปแล้วก็ถ่ายมาออกเป็นเมล็ดไปงอกตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าเป็นผู้ถูกล่า หรือเป็นผู้เป็นเหยื่อของสัตว์ผู้ล่านั่นเองนะครับในในระบบนิเวศ
สุดท้ายนี้คุณหมออยากฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
ก็ อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ ตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเผือกหรือไม่เผือก เพราะว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมีความสำคัญเท่ากัน ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ อาจจะทำให้สัตว์ชนิดนั้นๆสูญพันธุ์ไปได้ไม่ว่าจะเป็นเก้งธรรมดา ที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปในธรรมชาติ และ บางทีเราอาจจะเห็นเก้งหรือสัตว์ชนิดอื่นได้เฉพาะในสวนสัตว์ถ้าเราไม่ช่วยกัน อนุรักษ์ในธรรมชาติกันมากขึ้นนะครับ
สำหรับช่วงนี้ Guru Zoo Vet ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆในคราวต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ชวบชวบ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย